ทางนี้ น้ำกรดจักขวด
ฮะ ผสมน้ำกรดตราเสือ
ถามยูทูบพร้อมบ่อยู่นี่ ขึ้นบ่
กำลังแสดงผลการค้นหาสำหรับวิธีการผสมน้ำกรดตราเสือ
มาฟังซอยกัน หน้าแดงๆ น่าจะผมจำดีดอก เขาบอกอะไร หน้าแดงๆ นี่
บ่ทันได้แหบ
เอา สวัสดีพี่น้องแม่
บ่ทันได้แหบอยู่ เว้าบ่เป็นเลย
เออ เอา สวัสดีพี่น้องแม่
สวัสดีคือเก่าแล้วครับผม
ไปแก้อยู่บ่ เดี๋ยวงั้นให้
โอ้ย เอาไปแก้แล้วมึงดู หน้าแดงนั่นแล้วนั่นน่ะ
บ่ทันได้กินเลย
แก้ไป
บ่
กี้ไปเอาไหม อยู่กระจาด
หน้าคือแดงเหรอ
ไป ไป ไปเอาไป
เอา มึงดมปากกูบ่
บ่
ไป ไป อยู่กระจาดข้างนอก กินมาใส่ไปเอา
ไปนั่นไหนบ่ ถ้าอาจารย์ให้โอกาสน่ะ
ไป
เอาเจ้าสิมีโอกาสดิ เอา
ผมกลับมา กลับมา ให้มันเดี๋ยว
มันได้กักหนึ่งตัวนี้กระจาด ห่างเอ้ย ว่าเราเสียเงินเสียทองมันมึงเนาะ
กินต้องหักบักอันนี้เนี่ย
แม่นบ่
มันบ่ได้ออกของผมมื้อวานนี่ ผมซื้อออกผู้เดียวเลยเด้ เออ
เอาไอ้เจ้าบักเขาคือเทใส่ขวดเลยปะ
ยาสูบเซเว่นเด้
สวัสดีครับผม ผมครับสกายก็ครับ มื้อนี้มีมาผสมน้ำกรดไปครับ ใส่ให้เจ้าของนะครับพี่น้อง
อ๋อ คือใส่หลายแท้ขวดเดียวนึง
ผมบ่ค่อยหยอดอันน้ำหลายเด้ครับ ผมใส่หลาย ผมคนอาศัยคนเอาครับ
อาศัยคน
นั่น แม่มาอย่าเว้าดูหลาย
ได้จักบาทหั่น
35
โอ้ ครบเลี้ยวหั่น
เหลือ
ปาดโทษหลายนั่นว่ะ
เหลืออยู่บาทหนึ่งมาตอนนี้ครับ ไอ้เจ้าว่า
เหลือ 10 บาทบ่ หรือ 5 บาท
บู
เหลืออีก เหลืออีกบ่
เอา คนประหยัดต้องจ่งไว้แน่ บ่แม่นเด้ ชาที่รุ่นมันสิขาดต้อง
มันเป็นแผนครับประเดี๋ยว
แม่น ก็มีแต่มัน ก็มีผู้ใด มันสิตายว่าไปหามันก็ได้
โจ้ย
ว่ามันสิบ่ได้ขายของ
คิดเพราะอันนั้น คิดเรามัน
เก็บร้านแล้ว เก็บร้านแล้วถืออายัด
ถ้าว่าอาจารย์เพิ่นบ่อยู่เดี๋ยวเจ้าสิไปไสเอา ตายถิ่มซื่อๆ อันเนาะ น้ำอีหยังก่อนนะ คนของเจ้าของก็จ้องนั่นดีวะ
พอละ ใส่เข็มอะไร
พอ พอ อันนี้ก็สิใส่อีก พอละ
ใส่บ่เลยบ่
บ่ครับ พอครับ พอครับ ใส่หลาย นี่ก็ผสมเทียหนาครับ
2 ขวดกว่าเนาะ
เก่งกะโลคนกะโลบ้า สุดยอดอีหลี หอมบ่เดี๋ยวมึงดู หอมบ่ เอ้าบอกผู้เดียวบ่เดียวครับพี่น้องผมอ่ะ นี่ไอ้ก็เว้าน้ำ
โย่
ไปแถวใด
นี่ครับ
แถวใดก่อน
เดี๋ยวผมจะไปล้างกันครับล้างขวดกันครับ
น้ำกรดเลย
ย่างไปล้างใกล้ๆ
จงมายัง
โอ้มันหลายหรอแม่มันเข้มหรอแม่ไอ้ครับไอ้ครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาคน
หยุด โอ้ยยันแล้วกินน้ำเนาะ บ่กินหรอก
อืมหายาก
เอาตั้งไว้หน้ารถก็ได้ดอกบ่ต้องถือไปนำดอก
แม่นบ่ล่ะ
เททุ่งสูงก็ได้
อู้ชิบหายแล้ว
เอาไว้พ่อแล้วก็เททุ่งสูงไว้ทั้งดัก เฮ็ด คนไกลคนมา ในวัดในว่านี่
เอาคนสีส้มนะ
นั่นล่ะสวมมันล่ะทั้งนอกทั้งนอกมันสวม
โสมโอทีไม่มีแอลกอฮอล์เพราะว่า
แม่นอยู่อันนี้โอ้ยพักรวมนี่รุ่น
อ่ะหยอดหยอดเฮา
บ่น่ะบู๊ย น้องตา
โอ้
กูได้ทายไงเลยเนาะ
เป็นนางมุงกันวะ
มันล่มครับ อันนี้ยังเป็นน้ำกรดอันเก่าอยู่
กดก็บ่ดีปานใดเนาะ
มัน สิว่าจั่งใดล่ะมันกินมือคนอยู่แต่ว่ามันบ่ค่อยแข็ง
น้ำกรดมันกูหยอดใส่
เบิ่งมือครับ
น้ำกรดกูบ่หยอดใส่
หยอดแล้วครับ มือห้อยถือมันกดกัด
อ๋อ
ขี้ไคลสะสมไว้บ่หลายปีออกหมดเลย
เป็น
โอ้
นางมุงสิ
มันหลายนี่แหละมันเฮ็ดยากมันซ่าอย่างนี้แหละ
ล่มเนาะ
ครับ คนบ่ดีก็บ่แข็ง บีบเบิ่งมื้อเช้าจั่งใดค่อยปูดออก เป็นน้ำยางอยู่
เท่านั้น บ่เท่านั้นบ่
ครับเอามีดคมเบิ่ง ปลากรีดยางได้บ่ ปูนึงก็บ่กรีดยังห่วงมาปงไว้ก็
บ่ได้จิตเขา
นี่เช้า
โอ้ จิตไกลบ่
นี่ครับต้นสุดท้าย
บ่ได้ถือมีดมานำบ่
มีดบ่ได้เอามาครับมีดอยู่บ้าน บ่แม่นดอกมื้ออื่นก็สิไปว่า สิไปเที่ยว พอดีก็พักหน้ายาง
บอกคนแล้วบ่
ละ ครับแล้วที่นี้มันเป็นวันทำการ
ไปทางไหนคำพูบ่
ธนาคารพอดี ผมยังคิดอยู่สิไปหม้องมันใกล้ที่สุดน่ะ
คันไปก็จะกินเหล้าไป
บ่ได้กินครับขึ้นไป
ใกล้ที่สุดก็หนองบัวลำภูนี่แหล้ว แม่นบ่
นี่แหละครับ
ฮะ
แม่น
ใกล้พร้อม มีหม่องถ่ายคลิปพร้อมกัน
อยาก วัดอิหยังวะ ไปเบิ่งอันกิโยตินบ่ครับ
แล้วก็
กิโยติน
อยู่ไส
เอ้า หม่องพระเฮ็ดเครื่องประหารหัวเจ้าของอยู่
โอ้ย เคยไปเที่ยวไป
บ่ครับ มีแต่ขี่
บ่
ขี่ไกลแล้วก็เลี้ยว
คือว่าอยู่หม่องปู่รูปนี่บ่
แม่นครับ ไปทางหลังแหม ที่เฮาเลี้ยวไปมันสิมีเป็นอันเจดีย์สีเงินหรือสีทอง
ตัดหัวของตายเลยแม่นบ่
แม่นครับ
ขาดเลย
บ่องไปเอาเครื่องที่เสียงนี่นะสิมันอยู่เขต เบิ่งจังหนึ่งคือยังวัด อัน อะไรเนี่ยก็วัดผู้ โอ้ ระบุไว้ เอามาเสียงทางอื่นพู้นแหล้ว ซุมญาติโยมสาธิกาทั้งหลาย แต่ว่าผมเบิ่งเพลินๆ เนี่ย มันน่าสวย พื้นที่มันวิวมันได้
แม่นบ่
ครับ หน้าเนียนเลยครับ ไม่มีกลิ่นด้วย แต่เสียอย่างเดียวครับ เล่นมือ เล่นกางเกงด้วย มันแรงมากนะตัวนี้
หาเพื่อนไปให้เลย ส่งรถ แบกย่างไปเลย
เอา
พ่อว่า
นั่นเด้ครับ วิวของโต
แล้วแบกย่างลง
หลังเตาเผาครับ
แม่นบ่
แม่น
ได้บ่
ได้
แถวนี้ก็ไหลดี แต่เก่าแถวนี้
อันอยู่ นี่ที่เด็ดเปิดน้ำไม่ว่างครับ โอ้ สูงหย่องเลย <laughs> แต่ว่ากูเชียร์อยู่ 2 เมตร
เปิดน้ำไม่บ่
แม่นครับ ได้เครื่องหนึ่งก็เอาแล้วนะ 2 เมตร งวดนี้สิเอาจัก 10 เมตร 10 เมตรก็สิเอาจัก 600
มื้ออื่นนี่บ่ได้ไปกรีดยาง
บ่ครับ มื้ออื่นพักครับ มื้ออื่นพัก พักร้านพร้อม เราก็จะไปช้อปปิ้งกัน ว้าว
ไปคนหนึ่ง
นั่นเลยครับ
ไปช้อปปิ้ง
ห่วย ถ้าบ่มีผู้ไปนำผมก็สิมอไซค์แล้วบินเลยแหล้ว
<laughs> ว่าได้รถตัวนี้ยากอีกทีง่ายกว่าบ่
ไวกว่าพร้อม
เรากินได้ดี
แซงได้ทุกคันที่ขวางหน้า
เรากินได้พร้อม
แม่นครับ
แม่น
ขับมอไซค์มันไว
แม่น
คันขับไปผู้เดียวนะ แต่ว่าคันมีคนซ้อนนี่ เบิ่งว่าข้าวล่ะ อุ้ย ขี่เร็วหลาย นิ่งสวงไว้ด้วย ไปไสมาไสไปผู้เดียวนี่ โอ้ สบายใจ
กาเสือบ่ มันกาช้างบ่
ช้างครับ